ไม่รู้เรารู้หรือยัง เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่อยากให้เรามีแฟน ในในปฐมกาลบทที่สองข้อที่สิบแปดพระเจ้าพูดอย่างนี้พระเจ้าบอกว่าอืมการที่ผู้ชายคนนี้จะอยู่คนเดียวแต่ลำพังไม่ดีใช่ไหมบอกว่าอยู่ลำพังเนี่ยไม่ดีเราจึงสร้างคู่อุปถัมภ์ที่เหมาะสมกับเขาขึ้นดังนั้นโดยทั่วไปโดยพุทธทั่วไปนะครับ christian เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เนี่ยพระเจ้าเตรียมคู่พระพรเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าก็ในพระคัมภีร์ใหม่ก็จะพูดถึงของประทานอันหนึ่งเหมือนว่าเหมือนกันนะครับว่าของประทานการเป็นโสดนะ คือไม่อยากแต่งงาน เช่นท่ามกลางเรามีใครไหมครับตั้งใจชีวิตนี้ฉันจะไม่มีวันแต่งงานเด็ดขาด พวกไม่ตั้งใจนี้ไม่มีของประทาน <laughs> แสดงว่าไม่ไม่เกี่ยวกับท่านนะของประทานการเป็นโสดแสดงว่ามีคู่พระพรที่พระเจ้าเตรียมเอาไว้ให้แล้ว มีเวลาไงบางคนบางคนบอกรอมาตั้งนานไม่มาสักทีคือพระเจ้ากำลังเตรียมอะไรบางอย่างสำหรับคนคนนั้นนะแล้วก็บางคนก็อกหักมันทิ้งฉันไปใช่ไหมไอ้พวกมันทิ้งเราไปนี่ไม่ไปสนใจมันมันตาไม่ถึงที่จะเห็นคุณค่าของเราใช่ไหมยังก็ไม่ควรเอามาเป็นสามีหรือเป็นภรรยาของเราเพราะว่าตาไม่ถึง เป็นการดีที่ จะมีคู่พระเจ้าสร้างเอาไว้แล้วเรียบร้อยที่จะมีคู่โดยปกตินะยกเว้นกรณีพิเศษบางกรณีเท่านั้นเองแล้วก็พระคัมภีร์บอกว่าเป็นคู่อุปถัมภ์ที่เหมาะสมกับเขา ตอนที่พระเจ้าพูดประโยคนี้เนี่ยในปฐมกาลบทที่สองข้อที่สิบแปดนะพอข้อที่สิบเก้าพอพระเจ้าบอกโอ้อยู่คนเดียวไม่ดีแล้วข้อที่สิบเก้าพระเจ้าทำอะไรรู้ไหมพระเจ้าไม่ได้สร้างเอวาขึ้นมานะพระเจ้าก็ได้นำสร้างสัตว์ขึ้นมาแล้วนำสัตว์มาให้อาดัมเลือก ฮิปโปโปเตมัส <laughs> อาดัมบอกอันนี้ไม่เอาอันนี้เป็นฮิปโปไป <laughs> นะ แมวน้ำอันนี้ไม่เอานะเสืออะไรไม่เอา แล้วแล้วพระคัมภีร์บอกอาดัมก็ตั้งชื่อตั้งชื่อตั้งชื่อ ทำไมทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคือพระเจ้าเอาเอาฮิปโปเอาแมวน้ำเอาเสืออะไรมาให้อาดัมเลือกไงเอาไหมเอาไหมเป็นคู่อุปถัมภ์ของเจ้าหรือไม่นะแล้วแล้วอาดัมบอกไม่เอาเขาเลือกตั้งชื่อสัตว์อินู่นนี่นู่นหมดเลยจนกระทั่งสุดท้ายใช่ไหมพระเจ้าก็ ให้อาดัมนอนหลับแล้วก็ชักกระดูกซี่โครงเขาขึ้นมาแล้วก็สร้างเป็นเอวาขึ้นมาเป็นหญิงขึ้นมาแล้วเอามาให้เนี่ย แล้วอาดัมเห็นโอ้ใช่เลยคนนี้แน่นอนขอให้ชื่อว่าอาดามา คือพระภาษาฮีบรูอาดามาเนี่ย ก็คือว่าแปลว่าหญิงนะดังนั้นก็คืออาดัมก็เลยว่าเนี่ยไอ้พวกตรงเนี้ยคนแบบเนี้ย ลักษณะแบบเนี้ยสิ่งมีชีวิตแบบเนี้ยขอมาเป็นคู่ของฉันเถิดแล้วหลังจากนั้นก็มนุษย์ก็เป็นชายและหญิงเรื่อยมาพระเจ้ามีแผนการไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับชีวิตของเรา พอมาถึงตรงนี้บางคนอาจจะคิดว่าอุ้ยแสดงว่าถ้าเราเป็นผู้หญิงถ้า ผู้ชายบางคนอายุน้อยกว่าเราก็ไม่ใช่กระดูกซี่โครงของเราสิใช่ไหมเพราะเออเพราะว่าเขาต้องมีผู้ชายก่อนแล้วก็มีผู้หญิงอ๋อไม่ใช่นะครับ การสร้างการสร้างภรรยาเนี่ยที่เอากระดูกซี่โครงมาเนี่ยมีเฉพาะในกรณีแรกคืออาดัมเอวาแต่ว่ากรณีอื่นๆเนี่ยพระเจ้าเตรียมเอาไว้ตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลกแล้วว่าใครที่เป็นคู่พระพรของเราดังนั้นวันนี้สิ่งที่จะคุยกันคือหัวข้อความบริสุทธิ์และคู่พระพร โดยเราต้องเริ่มเรื่องที่น่าสนใจกว่าก่อนฮะคู่พระพร ในสุภาษิตบทที่สิบสองข้อที่สี่บอกว่าภรรยาที่ประเสริฐเป็นมงกุฎงามของสามีของตน และนางที่นำความอับอายมาก็เป็นเหมือนความเน่าเปื่อยในกระดูกของสามี แปลว่าโอ้ถ้าใครพบภรรยาที่ดี ได้พบพบของดีใครพบสามีที่ดีแฟนที่ดีนะก็ได้พบของดีเช่นเดียวกันเป็นของขวัญคู่พระพรเนี่ยเป็นของขวัญจากสวรรค์ที่พระเจ้าเตรียมให้กับเรา เราลองคิดดูดีๆนะพระเจ้ารักเราขนาดไหนรักเราขนาดไม่หวงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูเสด็จมาเพื่อตายแทนเราอย่างทรมานเพื่อช่วยให้เรารอดพ้นนรกเพื่อเรามีความสุขใช่ไหม แล้ว ขนาดพระองค์ไม่หวงแม้กระทั่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์พระองค์จะไม่ยิ่งเตรียมสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตของเราหรือพระเจ้าเตรียมให้สำหรับเราแน่นอน ทีนี้ ใครเล่าที่จะพบของดีเช่นนั้นในสุภาษิตบทที่สิบแปดข้อยี่สิบสองบอกว่าใครพบภรรยาที่ดีก็ได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้า ใครพบภรรยาที่ดีก็ได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้าแสดงว่าเทคนิคการหาแฟนดีๆ ก็คือว่าให้พระเจ้าเป็นที่โปรดให้เราเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า แต่ถ้าคนที่เข้าใจ ข่าวประเสริฐจริงๆจะพบว่าไม่มีมนุษย์หน้าไหนเลยที่เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าทุกคน พระคัมภีร์หนึ่งโรมบอกว่าโรมบทที่หนึ่งบอกเลวทรามเหมือนกันหมด ชั่วเหมือนกันหมดแค่ชั่วคนละแบบ คนนี้ชั่วแบบนั้นเราชั่วแบบนี้นะบางคนชั่วเนียนบางคนชั่วไม่เนียนฮะพวกชั่วไม่เนียนก็คนอื่นก็เห็นว่าชั่วใช่ไหมคนชั่วเนียนคือโอ้โหคิดว่าดีแต่ว่าไหนสกปรกสกปรกนะ ทุกคนไม่สามารถเป็นที่โปรดปรานจากพระเจ้าได้เลยงั้นหมดกันจบอดภรรยาที่ดีอดสามีที่ดี ใช่โดยโดยความเป็นมนุษย์เนี่ยมันไม่เราไม่สามารถได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้าได้แต่โดยทางพระเยซูคริสต์เมื่อเราเข้ามาเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์พระองค์นำบาปไปจากชีวิตของเราประทานความชอบธรรมให้กับเราแล้วเรากลายเป็นที่โปรดปรานดังนั้นสรุปง่ายๆก็คือว่าพวกเราในที่นี้พวกที่ คนที่เชื่อวางใจในพระเยซูแบบจริงๆนะไม่ใช่เชื่อแบบตามชาวบ้านนะแต่ว่าเชื่อจริงๆด้วยตัวเองเนี่ยเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าและพระเจ้าได้เตรียม สามีที่ดีภรรยาที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุดสำหรับท่านเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วพระเจ้าเตรียมไว้กี่คน ค่อนข้างชัดเจนนะเตรียมเอาไว้คนเดียว เตรียมไว้คนเดียวพระเจ้าสร้างอาดัมกับเอวาใช่ไหมมาผสม ดังนั้นดังนั้นเนี่ยเราไม่สามารถมีสามีหรือภรรยาหลายคนได้นะพระเจ้าเตรียมเอาไว้เอาไว้แค่หนึ่งคน แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่มีเรายังไงดีแต่เราไม่รู้ว่าคนไหนดังนั้นเราเอาคบหลายๆคนก่อนดีไหมเผื่อ ช้อย A ไม่ผ่าน B ไม่ผ่านจะได้เลือกได้หลายๆอันใช่ไหมเพราะว่าสาวสวยอย่างเราหนุ่มหล่ออย่างเราเนี่ยต้องมีสิทธิ์เลือกไปหว่านเสน่ห์ไปทั่ว ถ้าเราเริ่มต้นเริ่มต้นการการหาคู่พระพรแบบที่ ไม่จริงใจไม่สัตย์ซื่อแล้วนะก็ยากนักที่ว่ากระบวนการต่อไปจะได้รับพระพรดังนั้น มีแฟนหลายคนได้ไหมตอบว่าได้แต่จงมีทีละคน <laughs> นะอย่าไปคบหลายๆคนคบซ้อนฮะคบซ้อนนี่ก็ก็คือเอ่อเราก็สังเกตว่าเป็นยังไงเอ๊ะพอพอไปได้ไหมมีเคล็ดลับเวลาดูหนุ่มๆสาวๆว่าเอ๊ะคนนี้เนี่ยมันพอเข้าตากรรมการเราหรือเปล่าเพราะว่าเวลาปกติเจอกันเนี่ย ผู้ชายเนี่ยจะกลายเป็นเจ้าชายแสนงามเจ้าหญิงแสนสวยสำหรับผู้หญิงใช่ไหมดังนั้นไม่รู้ตัวตนจริงๆหรอกนะ วิธี ที่ดีที่สุดคือว่าร่วมกิจกรรมโดยเฉพาะกิจกรรมเพราะว่าเราจะเอาสามีภรรยาเป็น christian ก็ร่วมกิจกรรมของคริสตจักรหรือหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วก็อย่าเพิ่งเปิดเผยให้เขารู้ว่าเราชอบเขาเดี๋ยวมันกลายเป็น ผู้ชายสุดหล่อไปทันทีดูตอนเผลอๆตอนเพื่อนตบหัวมันมันทำยังไง <laughs> มันมันด่าจับกลับเลยใช่ไหมตอนตอนมีอะไรปัญหาเกิดขึ้นหงุดหงิดเครียดแล้วดูสิผู้หญิงคนนั้นทำยังไงแล้วเราก็จะพอที่จะเห็นลักษณะของเขามากขึ้นว่าโอ้ แบบนี้พอที่จะเอามาเป็นสามีดีไหม <laughs> หรือว่านี้เก็บเป็นภรรยาดีไหมโอ้ไม่ผ่านคุณสมบัติไม่ผ่าน ในพระคัมภีร์บอกว่า สิ่งที่คนอธรรมกลัวมันจะมาถึงคนอธรรมกลัวขึ้นคาน <laughs> อาจจะกลัว ตกงานกลัวไม่มีเงินใช้กลัวอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วพระคัมภีร์บอกสิ่งที่คนอธรรมกลัวมันจะมาถึงสุภาษิตบทที่สิบข้อที่ยี่สิบสี่แต่สิ่งที่คนชอบธรรมปรารถนาพระเจ้าจะประทานให้ โอ้แล้วใครหนอเป็นคนชอบธรรม ถ้าวัดตามการกระทำของเราแน่นอนเราเป็น คนชั่วคนบาป คนสกปรกแต่ว่าโดยทางพระเยซูคริสต์พระคัมภีร์บอกชัดเจนโดยทางพระเยซูคริสต์พระองค์ประทานความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์ให้กับเราดังนั้นเราทุกคนผู้เชื่อวางใจในพระเยซูก็เป็นผู้ที่ชอบธรรมแล้วดังนั้นพระองค์จะประทานตามใจที่เราปรารถนา สดุดีหนึ่งร้อยสี่สิบห้าข้อที่สิบเก้าบอกว่าพระองค์จะประทานตามความปรารถนาของผู้ที่ยำเกรงพระองค์พระองค์ทรงฟังเสียงร้องทูลของเขาและจะช่วยกู้เขา พระองค์จะประทานให้อย่างแน่นอนเหมือนในยากอบบทที่ห้าข้อที่สิบบอกว่าคำอธิษฐานของคนชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผลดังนั้น ก่อนไปต่อผมจะบอกเคล็ดลับที่ท่านจะสามารถค้นพบผู้คู่พระพร ที่พระเจ้าเตรียมให้นะเจ้าชายแสนดีเจ้าหญิงแสนสวยนี่แหละที่เหมาะกับท่านที่สุดบางคนอาจจะดีแต่มันไม่เหมาะกับเรานะเพราะว่าคู่พระพรเหมือนจิ๊กซอว์เคยต่อจิ๊กซอว์ใช่ไหมไอ้จิ๊กซอว์นี้มันดีมาก แต่มันเข้ากับเราไม่ได้มันไม่เหมือนกันนะแต่ว่าจิ๊กซอว์ที่พระเจ้าเตรียมให้เนี่ยดีที่สุดเหมาะที่สุดเพราะพระเจ้ารักเราและพระองค์จะประทานตามที่เราปรารถนา ดังนั้น เคล็ดลับก็คือว่า จงขอแล้วจะได้ จงขอแล้วจะได้แล้วพระเจ้าจะประทานตามใจปรารถนาของท่านนี่ตามที่พระคัมภีร์สัญญาแสดงว่า เราสามารถอธิษฐานขอพระเจ้าได้ แต่ว่าการขอนี่อาจจะไม่ต้องให้ขอสามีชื่อขึ้นต้นด้วยมอม้า ลงท้ายด้วยงองูอะไรก็อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่ามีสเปคอย่างนั้นแล้วแต่ว่าขอตามความปรารถนาลึกๆในใจเอ้าอันนี้มันก็ขอตามใจตัวเองนะสิคือเราต้องเข้าใจอันนี้ก่อนพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ทุกคน แล้วพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงรู้ตอนจบตั้งแต่เบื้องต้น แล้วเอเฟซัสบอกว่าพระองค์ทรงเลือกเราตั้งแต่ก่อนเริ่มต้นของกาลเวลาคือเวลายังไม่มีเลยพระองค์เรียบเลือกเราเรียบร้อยแล้วและแน่นอนครับเมื่อเราคลอดออกมาโตขึ้นมาเราต้องเจอเหตุการณ์นู้นเจอเหตุการณ์นี้พระเจ้าจัดเตรียมหมดจนกระทั่งวันนี้เนี่ย สำหรับกิฟอาจจะปรารถนาแบบหนึ่ง สำหรับเนยอาจจะปรารถนาอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนกัน แต่ว่ามันเกิดจากจากสิ่งแวดล้อมสิ่งสารพัดต่างๆจนในที่สุดแต่ละคนเนี่ยมีความความชอบเนี่ยความปรารถนาเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่ความปรารถนาเนี่ยมาจากพระเจ้าเพราะพระเจ้าใส่เอาไว้ไงดังนั้นการที่เราทูลขอ ว่าเอ๊ะ สามีของเราหรือภรรยาของเราที่เป็นคู่พรของเราในอนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างไรเราสามารถขอได้ขอตามไหนตามใจปรารถนาของเราเพราะว่าเรารู้ว่าความปรารถนานั้นเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ดีมันพูดขึ้นมาแต่พระเจ้าทรงใส่ความปรารถนานั้นในจิตใจของเรา ตอนตอนผม เป็นหนุ่มๆใช่ไหมงั้นก็ คนไหนดีนะจะเป็นแฟนของเราใช่ไหมอ่าจนกระทั่งมีอาจารย์คนหนึ่งก็มาสอนจริงๆไม่ใช่อาจารย์เนาะเป็นหนังสือที่ที่เขาเขียนโชยองกีเขียนนะ ก็ศิษยาภิบาลที่คริสตจักรที่ใหญ่ในเกาหลีตอนนั้นเขาก็บอกว่า เขาเขียนว่าอธิษฐานว่าขอภรรยามีคุณสมบัติยังไงบ้างตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วพระเจ้าก็ประทานตามนั้นเลยผมก็เลยอธิษฐานข้าแต่พระเจ้ามีหนึ่งสองสามสี่ห้าขอบอกความสูงเท่านี้เลยนะก็นี้อะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยมาสิบอย่าง และแล้ว ปรากฏว่า ในที่สุดก็เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งโอ้โห มีเก้าอย่างสเปคใช้ได้เลยนะลดสักหนึ่งนะลดราคาสักหนึ่งก็เลยแล้วแล้วก็โดยการทรงนำของพระเจ้าหรือไงไม่ทราบเราก็ได้รู้จักกัน <laughs> แล้วก็ได้เป็นแฟนกันด้วยนะเป็นแฟนกันแล้วสุดท้ายเขาก็ไปแต่งงานกับคนอื่นเรียบร้อยแล้ว <laughs> อะไร ไม่ หมดกันไม่ใช่นี่มาอย่างเงี้ยก็ ก็รู้สึกผิดหวังมากนะอกหักนะไม่รู้มีเคยมีเคยอกหักไหมนะอกหักนี่สนุกมากนะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตหรือว่าบางครั้งในชีวิตนะฮะเป็นเรียนรู้เพื่อเราถ้าใครเคยอกหักนะครับไม่ต้องเสียใจพระเจ้าให้ท่านชิมประสบการณ์นั้นเพื่อจะเพื่อที่จะสามารถหนุนใจคนอื่นที่ประสบเหตุการณ์เดียวกับท่านได้นะแล้วก็ทำยังไงดีก็เลยเอาใหม่อธิษฐานใหม่นี่เพิ่มสเปคเป็นสิบสามข้อเลยนะจากสิบ อันนี้สิบสามข้อแล้วอธิษฐานกับพระเจ้าใช่ไหมแล้วก็ใช้สูตรอย่างที่บอกอะเวลาไปที่โบสถ์ก็อย่าไปให้เขารู้ตัวแล้วแอบมองไกลๆ <laughs> แอบมองไอ้คนนี้พอใช้ได้พอเนี่ยแล้วในที่สุดก็ดูเอาเอาสเปคมาดูโอ้โอ้โอ้ก็ตรงกับที่เรานะในที่สุดก็ได้รู้จักกับ กับพี่ไหวที่เป็นภรรยาของผมแล้วก็ได้แต่งงานกันพี่ไหวเนี่ยมีสเปคสิบสองข้อครึ่ง คือว่าความสูงหายไปสี่เซนพออนุโลมได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ภูมิใจว่ามันทำได้จริงๆไงคือว่าถ้าเราขอเราปรารถนาเนี่ยแล้วพระเจ้าก็จะประทานสิ่งนั้นให้จริงๆพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่าน โดยที่การที่มีสเปคเอาไว้ในใจเนี่ยจะช่วยได้มากคือคือหนุ่มๆหล่อๆที่ไม่มีสเปคในใจนะจะฟุ้งเลยจีบไปทั่วนะคนนี้ก็ชอบโอ้มันชอบไหมโอ้นั้นเดินสวยแล้วกันยิ้มน่ารักแล้วกันโอ้มันเต็มไปหมดนะหรือว่าหรือว่าสาวๆสวยก็อย่างนั้นเราก็จะแบบใจเทไปคนนั้นนี่อาทิตย์นี้เทไปคนนี้คนนั้นเทไปคนนั้นแล้วมันฟุ้งไปหมดเลยนะฟุ้งจน อกหักเองทั้งที่เขายังไม่รู้เลยว่าเราชอบอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าเพราะว่ามันมันฟุ้งเกินไปไงทีนี้วิธีทำก็คือว่าวิธีทำคือว่าถ้าเรามีสเปคในใจก่อนใช่ไหมว่าอ๋อเอาละต้องเช่นนะต้องเป็น christian เพราะไอ้หมอนี่เป็นไม่ christian ตัดออกไม่ไม่เกี่ยวขีดออกไม่เกี่ยวกันในสเปคของเราใช่ไหมอ๋อเช่นต้องมีลักยิ้มอันนี้ไม่มีลักยิ้มไม่เอาอะไรนะแต่แต่คิดดีๆนะว่าจะเอาสเปคอะไรนะเดี๋ยวพระเจ้าประทานให้ท่านตามนั้นเลยนะต้อง อ่ะทีนี้ อันหนึ่งที่จะช่วยเราได้มากในการที่จะสามารถ อธิษฐานแล้วก็ขอตามที่ที่พระองค์ทรงใส่ความปรารถนานั้นก็คือการที่เรา เขียนสเปคออกมาว่าเป็นอย่างไร คือว่าสเปคเนี่ยยิ่งเขียนละเอียดยิ่งดีแต่ยิ่งรอนาน คือคือถ้าสเปคเป็น christian และเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยแป๊บเดียวหาเจอเลย <laughs> แต่ว่าแต่มันก็ได้คุณภาพต่ำๆเนี่ยนะ ทีนี้เราเราก็อธิษฐานเอายังไงดีคือบางคนบอกสเปค เก้าสิบสามข้ออันนี้ ไม่ไม่รู้เมื่อไหร่จะเจอนะคงได้เจอนะแต่ว่าจะนานเกินไปดังนั้นดังนั้นเอาเอาแบบที่ เป็นไปได้แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราปรารถนานะครับแล้วก็พอเราได้สเปคแล้วเนี่ยเอาไปซ่อนไว้ในพระคัมภีร์หรือเก็บไว้ไหนก็ได้นะหรือหรือส่งอีเมลหาตัวเองแล้วก็อธิษฐานตามนั้นเสมอเสมอตอนผมเป็นวัยรุ่นเนี่ยผมก็อธิษฐานขอพระเจ้านะแล้วก็จริงๆเลยพระเจ้าประทานให้ตามที่เราปรารถนา ในในยากอบบอกว่าท่านไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะท่านไม่ได้ขออ้าวเหรอ ถ้าขอแล้วจะได้รับเมื่อเมื่อเราขอด้วยความจริงใจกับพระเจ้าใช่ไหมพระองค์ผู้ใส่ความปรารถนาเนี้ยในจิตใจของเราแล้วก็ขอตามที่ปรารถนานั้นแล้วพอชายหนุ่มหรือหญิงสาวที่เข้ามาแล้วก็เทียบสเปค แปดข้อของเรา ไม่ผ่าน <laughs> เราเราจะได้ไม่ไม่ไม่ เล่นกับหัวใจไปทั่วไงคือหัวใจเนี่ยมันเล่นไม่ได้นะ คือไม่เป็นไรเดี๋ยวแกล้งๆไม่หรอกไม่ได้ชอบก็หรอกแต่เดี๋ยวพอ ความใกล้ชิดความสนิทสนมชอบไปแล้วแล้วก็รู้อยู่ในใจว่ามันไม่ใช่หรอกนี่ไปไม่ได้แต่ว่าพอมันมันต้องแยกจากกันนะมันเจ็บมันปวดงั้นอย่าเล่นกับหัวใจนะครับวิธีไม่เล่นก็คือว่าเอาสเปคเนี่ยมามากรองดูว่า อันไหนเนาะที่ไม่ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรามีเคล็ดลับง่ายๆในการหาหาคู่พระพรที่เราปรารถนาก็คือว่า เราเป็นคนเช่นไรจะดึงดูดคนเช่นนั้นมาหาเรานะครับคือว่าถ้าเราอยากจะ ให้ชอบผู้ชายที่รักเงินรักเงินเนี่ยให้เรา พยายามหาเงินเยอะๆเพราะว่ายิ่งเรามีเงินเยอะพวกผู้ชายรักเงินมันยิ่งมาหาเรา <laughs> แต่ถ้าเราอยากได้ผู้ชายหรือผู้หญิงที่รักพระเจ้าแน่นอนครับง่ายนิดเดียวใช่ไหมท่านจงรักพระเจ้าเรารักพระเจ้าเรารักพระเจ้าใช่ไหม แม้เราจะไม่สวยเท่ากับคนนั้นสวยเลิศเลยแต่ก็สวยพอสมควรแต่ไม่สวยเขาเท่าเขาอะนะแต่ว่าเพราะว่าความรักที่เรามีต่อพระเจ้านั้นงดงามเอาชนะใจเขาได้แน่นอนนะครับดังนั้นอยากได้สามีหรือภรรยาเป็นเช่นไรก็จงเป็นเช่นนั้นแล้วจะดึงดูดคนประเภทนั้นมาหาเรา มีคนหนึ่งชื่อลอเรนซ์คันมิงแฮม เป็นเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเป็นผู้ก่อตั้ง วาย แวม นะผู้ก่อตั้ง วาย แวม นะลอเรนซ์คันมิงแฮมแก ท่านก็ตอนหนุ่มๆก็พยายามไปจีบสาวหลายคนอกหักแล้วอกหักอีกโอ้ไม่สำเร็จอยู่มาวันหนึ่งลอเรนซ์คันมิงแฮมอธิษฐานกับพระเจ้าว่าข้าแต่พระเจ้าแฟนเฟิร์นพลงพยงพยาไม่เอาละจะขอใช้ชีวิตนี้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าปฏิบัติรับใช้พระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวอ๋ออันนี้ตัดสินใจเด็ดขาดหลังจากนั้นไม่นานเขาก็แต่งงานแล้วก็อยู่กันจนถึงทุกวันนี้นะ <laughs> คือว่าเมื่อเมื่อเรา ยิ่งไล่จับแฟนอ่ะมันแฟนยิ่งหนีหายนะแต่ถ้าเราไล่จับพระเจ้าไล่แสวงหาพระเจ้าใช่ไหม เราจะพระองค์จะประทานตามที่ใจปรารถนาของท่านเหมือนกับการไล่จับเงาเวลาเราวิ่งไล่เงาใช่ไหมวิ่งเร็วเท่าไหร่ไอ้เงามันก็วิ่งหนีตามด้วยความเร็วเท่านั้นใช่ไหมแต่ถ้าเราหันหน้าให้ถูกต้องคือหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์แล้วก็เดินไปหาดวงอาทิตย์เงามันจะตามมาเองนะ ดังนั้นจะไล่จับเงาหรือให้เงาเดินตามก็เลือกเอานะ <laughs> จงแสวงหาพระเจ้า ในการที่จะมีชีวิตคู่ ที่เป็นที่ พอพระทัยพระเจ้าหรือเป็น ชีวิตคู่ที่พระเจ้าอวยพรนั้น สิ่งที่สำคัญมากก็คือว่า ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อที่สามบอกว่าพระประสงค์ของพระเจ้าเป็นอย่างนี้คือให้พวกท่านทุกคนเป็นคนบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ บริสุทธิ์หมายถึงอะไร บริสุทธิ์ในพระคัมภีร์มีความหมายแตกต่างกับที่เราเข้าใจสักหน่อยหนึ่ง ก็คือว่า นี่มีของบริสุทธิ์นะแก้วน้ำขวดน้ำนี่โอเค อันนี้เรียกว่าสะอาดน้ำสะอาด แต่ไม่ใช่บริสุทธิ์ตามพระคัมภีร์ ส่วน ไอ้พวกนี้ เรียกว่าอันนี้ก็มีใบไม้ด้วยอันนี้พวกสกปรก พวกสกปรก อันนี้เรียกว่าสกปรกแล้วก็อันนี้ เรียกว่าบริสุทธิ์ สรุปว่าไม่เหมือนกันนะโอ้เนื่องจากคนสกปรกมีเยอะนั่นต้องเพิ่มปริมาณเยอะหน่อยนะ นี่สกปรกโอ้บางคนแบบนี้เลยนะชีวิตบางคนนะ ยิ่งยิ่งเขย่ายิ่งดำ ยิ่งเข้าใกล้ยิ่งดำ สกปรกสะอาดบริสุทธิ์ ในพระคัมภีร์ความหมายของคำว่าบริสุทธิ์แปลว่าแยกออกเพื่อพระเจ้า หมายความว่าเป็นน้ำเนี่ยที่แยกออกเอาไว้เพื่อพระเจ้าไอ้สกปรกเนี่ยใช้ไม่ได้ละไม่กินใช่ไหมไม่กิน สะอาดก็โอเคกินได้แต่ว่าน้ำที่แยกให้สมมติแยกให้นักเทศดื่มเท่านั้นก็แปลว่าเป็นแยกออกเพื่อเพื่อนักเทศทำนองเดียวกันคำว่าบริสุทธิ์ในพระคัมภีร์ก็เป็นเช่นนั้นว่า แยกออกเพื่อพระเจ้า คือบริสุทธิ์ในการดำเนินชีวิตพระคัมภีร์บอกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งความบริสุทธิ์ทางเพศคือไม่ล่วงประเวณี ล่วงประเวณีคืออะไรล่วงประเวณีคือการมีความสัมพันธ์ทางเพศนอกชีวิตสมรสก็เรียกว่าล่วงประเวณี ในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อที่สี่บอกว่าให้ ทุกคนรู้จักบังคับตนเองในทางบริสุทธิ์และมีเกียรติแสดงว่าการที่ไม่บริสุทธิ์เนี่ยมันไม่มีเกียรติ ไม่ใช่ด้วยราคะตัณหาอย่างที่คนต่างชาติชาวโลกนี้ใครๆก็ทำกัน อย่าล่วงเกินพี่น้องในเรื่องนี้เลยเพราะว่า พระเจ้าจะลงโทษคนเหล่านั้นที่ทำผิดกับพี่น้องในการล่วงประเวณี เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้เรียกเราให้เป็นคนลามกแต่ทรงเรียกเราให้เป็นคนบริสุทธิ์คนที่ปฏิเสธคำสอนนี้ไม่ได้ปฏิเสธมนุษย์เท่านั้นแต่ปฏิเสธองค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้น ชีวิตครอบครัวชีวิตคู่ที่พระเจ้าปรารถนาให้เราเป็นนั้นคือเป็นชีวิตคู่ที่บริสุทธิ์ ปรากฏว่า ไอ้บริสุทธิ์เนี่ยมีปัญหานิดหนึ่ง ก็คือว่า ความความจริงแล้วดูเหมือนเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ความจริงแล้วไม่มีใครเลยที่บริสุทธิ์ ไม่มีใครเลยอาจจะดูดูสะอาดแต่ก็ยังสกปรกอยู่ดีไม่มีมนุษย์คนไหนเลยที่ที่บริสุทธิ์ในสายพระเนตรของพระเจ้าได้อ้าวเหรอใช่เพราะว่ามนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปเราทุกคนก็ต่างผิดพลาดพลั้งบาปไปในแต่ละอย่างไม่ไม่เหมือนกันแล้วความบริสุทธิ์ ในที่นี้จึงหมายถึงอะไรเล่าหมายถึงอย่างนี้หมายถึง ไอ้คนดำๆนี้แหละดำๆนี้แหละนะ ถูกย้ายมาอยู่ตรงนี้โอ้ยผิดแล้วอาจารย์วางผิดที่โอ้นี่ใบไม้เยอะเลยกัน ถูกย้ายมาถูกวางตรงนี้อันนี้คนก็โดยเบื้องต้นชีวิตก็ดูขาวๆนะแต่จริงๆมันมีสกปรกอยู่ในนี้เยอะแต่ว่าก็ถูกย้ายมาวางตรงนี้ แล้วคนเหล่านี้เนี่ย รับการปกคลุมโดยความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์ ดังนั้น ไอ้ขวดสกปรกสกปรกนี่แหละถือว่าบริสุทธิ์ แล้วก็ท่านจงดำเนินชีวิตให้บริสุทธิ์คือว่าดำเนินชีวิตแบบ เปิดดูสิ โอ้ดำเหลือเกิน <laughs> ปิดก่อน ดำเหลือเกินแม้เราจะผิดพลาดทั้งบาปไปแต่ว่าเมื่อเรา เข้ามาหาพระเยซูคริสต์สารภาพแล้วก็รับการอภัยซึ่งมาจากพระองค์เราสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ราวกับที่ว่าไม่เคย ไม่เคยมีน้ำสกปรกมาก่อนแล้วก็เมื่อพระเจ้าทอดพระเนตรมาดูที่เราเนี่ย โดยความชอบธรรมของพระเยซูพระองค์บอกว่าพระองค์ทรงสวมความชอบธรรมให้กับเราเราเป็นคนสะอาดเป็นคนบริสุทธิ์แล้วในสายพระเนตรของพระเจ้า เราทุกคนทำผิดพลาดกันไปในหลายๆด้านพระคัมภีร์บอกชัดเจนว่าทุกคนต่างผิดพลาดสดุดีบทที่สิบเก้าข้อที่สิบสองบอกว่าผู้ใดจะเห็นความผิดของตนได้เล่าขอพระองค์ทรงโปรดช่วยข้าพระองค์พ้นจากความผิดที่ซ่อนเร้นอยู่นั้นคือคนอื่นอาจจะมองไม่เห็นเราแล้วเราเองอาจจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำไปแต่ยิ่งไตร่ตรองยิ่งรู้ว่าโอ้สิ่งที่ผ่านมาเราทำสกปรกทำชั่วร้ายทำสิ่งที่ไม่ดีมากเพียงไรแต่ว่าพระคัมภีร์สัญญาในหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่เก้าว่าถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมจะทรงโปรดยกบาปของเราและชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้นดังนั้นความว่าบริสุทธิ์ในพระคัมภีร์จึงไม่ได้หมายถึงว่า เป็นขวดที่สะอาดหมดจดไม่ทำบาปเลยไม่ใช่อาจจะผิดพลาดพลั้งบาปไปแล้วในอดีตที่ผ่านมาอะไรก็แล้วแต่แต่เป็นขวดที่ได้รับการปกคลุมโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ โดยเข้ามาอยู่ในพระเยซูคริสต์สารภาพบาปแล้วก็รับการอภัยด้วยความเชื่อดังนั้นสิ่งสำคัญที่เราผู้เป็น christian จะต้องทำก็คือว่าเราเนี่ย หากมีความผิดพลาดในอดีตอะไรก็ตามที่ผ่านมามันเกาะกินหัวใจของเราคิดถึงที่ไรรู้สึกจิตใจห่อเหี่ยวท้อแท้หมดกำลังใจไม่อยากจะเป็น christian อีกต่อไปเนี่ย ไม่ว่าขวดของท่านสกปรกสักเพียงไรโอ้ขวดนี้ดำมาก สกปรกสักเพียงไรก็ตาม เอากินไม่ได้หรือไม่ <laughs> มันสกปรกเกินไปถ้ามาซ่อนตัวอยู่ในพระเยซูคริสต์ ก็จะกลายเป็นคนบริสุทธิ์ ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าให้เรา หากมีบางอย่างที่เรารู้สึกเป็นความผิดพลาดแล้วมันทุกครั้งที่นึกมัน เกาะกินกัดกินหัวใจของเราวันนี้ให้เป็นครั้งสุดท้ายที่มันจะกัดกินหัวใจของเราได้เราเข้ามาซ่อนตัวอยู่ในพระเยซูคริสต์ขอพระองค์ทรงโปรดอภัยบาปผิดที่เราเคยทำนั้นที่มันยังฟ้องผิดในจิตใจอันไหนไม่ฟ้องผิดแล้วก็แล้วไปแปลว่าเรามั่นใจแล้วนะแล้วก็ครั้งนี้ขอครั้งเดียวอธิษฐานขอพระเจ้าทรงชำระบาปของเรานั้นแล้วก็เราก็ จะเป็นคนที่บริสุทธิ์ไม่ใช่เพราะการกระทำของเราแต่เพราะว่าโดยทางพระโลหิตของพระเยซูคริสต์แต่ขณะเดียวกันพระคัมภีร์บอกว่าจงให้เตียงสมรสของท่านแปลว่าการแต่งงานของท่านหรือว่าชีวิตคู่ของท่านเนี่ยเป็นที่นับถือปราศจากมลทิน ก็คือว่าหมายความว่าเอานะช่างหัวมันที่ผ่านมาผ่านแล้วผ่านเลยไปแต่วันนี้ฉันตั้งใจแล้วว่าฉันจะเป็น จะมีชีวิตคู่ที่บริสุทธิ์ถวายเกียรติแด่พระเจ้าก็คือย้ายจากดำๆเนี่ยมาอยู่ที่สะอาดแล้วแล้วก็ รับการอภัยจากพระเจ้าแล้วก็จากนี้ไปฉันไม่ดำเนินชีวิตแบบดำๆนั้นอีกต่อไปแต่ฉันดำเนินชีวิตใหม่ราวกับว่าไม่เคยผิดพลาดมาก่อนเลยเป็นเรื่องใหม่ในชีวิตของเราแล้วก็เริ่มต้นใหม่ให้สมกับเป็นคนที่สะอาดและบริสุทธิ์แล้วให้เราก้มศีรษะลงด้วยกัน เวลานี้เป็นโอกาสพิเศษ หากมี ความผิดพลาดอย่างหนึ่งอย่างใดที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราในเรื่องเพศที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เวลานี้หากสิ่งนั้นยังคงกัดกินหัวใจของเรามันฟ้องผิดในจิตใจของเรา นี่เป็นเวลาที่เราจะสารภาพแล้วรับการอภัยด้วยความเชื่อ ไม่ใช่คุณงามความดีของเราไม่ใช่การทำดีของเราเลยแต่โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระองค์ล้างชำระบาปของเรา ถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปของเราและชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น เวลานี้เป็นเวลาพิเศษที่เราจะทบทวนตัวเอง ขอพระเจ้าชำระเราให้สะอาด ขอปกคลุมโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ขอพระองค์ทรงล้างชำระเราความผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมาเราขอรับการชำระโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ ขอรับเอา ความชอบธรรมของพระองค์ด้วยความเชื่อ ข้าพระองค์ขอยอมรับผิดในสิ่งที่ผ่านมา ขอการอภัยจากพระองค์ ขอพระองค์ทรงชำระข้าพระองค์ให้สะอาดตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ข้าพระองค์ขอเชื่อในข่าวประเสริฐว่าโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ข้าพระองค์จึงกลายเป็นคนชอบธรรมแล้ว บริสุทธิ์หมดจดปราศจากตำหนิแล้ว ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับในบ่ายวันนี้ ที่เราได้มีโอกาสพูดคุยและทบทวนชีวิต เราขอโทษต่อพระองค์ในอดีตที่ผ่านมาที่เราผิดพลาดพลั้งบาป โดยเฉพาะในบาปเรื่องเพศ บ่ายวันนี้เราขอโทษต่อพระองค์ เราขอยอมรับผิดว่าเราผิดไปแล้วพระองค์เจ้าข้า เราขอเข้ามาพึ่งพระโลหิตประเสริฐของพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระองค์พระองค์ทรงสัญญาและพระองค์จะรักษาสัญญาว่าเมื่อเราสารภาพพระองค์จะทรงอภัยบาปผิดทั้งสิ้นของเรา ขอพระองค์ทรงชำระชีวิตของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ในสายพระเนตรของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่บัดนี้โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ข้าพระองค์ทั้งหลายสะอาดบริสุทธิ์หมดจดไร้มลทินแล้ว ขอบคุณพระองค์ข้าพระองค์เป็นคนชอบธรรมแล้วบริสุทธิ์แล้วสะอาดแล้วในสายพระเนตรของพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ขอพระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะดำเนินชีวิตให้สมกับเป็นผู้ที่สะอาดบริสุทธิ์แล้วด้วยเถิดขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน อยากจะบอกกับพวกเราว่า อดีตที่ผ่านมาเมื่อเราสารภาพกับพระเจ้าแล้ววันนี้เรารับเอาด้วยความเชื่อใช่ ฉันผิดจริงแต่ว่าโดยการตายของพระเยซูคริสต์นั้นรับโทษแทนความผิดของฉันแล้วให้เราลุกขึ้นมาแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ราวกับว่าไม่เคยผิดพลาดมาก่อนเลยแล้วพระเจ้าจะอวยพระพรชีวิตคู่ของท่านให้ท่าน มีชีวิตคู่ที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและชีวิตคู่ของท่านจะเป็นพระพรตลอดไป